สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นนะฮะอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพเหมือนเช่นเคยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ใน channel ของต้นยูสคาเกตเอทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพคัดเกรด A นะครับ วันนี้ผมมีรถสวยน่าใช้นะฮะเป็นรถ Luxury นะฮะเป็นรถที่หายากแล้วก็เข้ามาไวออกไวเป็นที่สุด นะฮะเป็น Toyota Camry สองจุดสี่ จี ปี สองพันสิบ สีบรอนซ์เงินคันนี้ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวมาชมรายละเอียดรอบคันคันนี้กันก่อนนะครับผมว่าคันนี้ มายังไง แล้วก็วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคมเวลาประมาณเกือบเกือบสี่โมงครึ่งนะครับ โดยประมาณผมมาทำอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่ Toyota Camry รถที่ทุกคนตามหากันนะฮะ ใครอยากได้ตัว สองจุดสี่ ไม่ควรพลาดเลยนะ คันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะฮะ เป็นรถสภาพเดิมๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แจ้งตามตรงนะฮะ คันนี้เคยติดแก๊ส เอ็น จี วี มาแล้วนะครับ แต่ว่าถอดออกลงเล่มเรียบร้อย เลขไมล์เดิมๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ใครรับได้ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สองจุดสี่ จี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ม้า เครื่องยนต์เบนซินนะฮะ เคยติดแก๊สถอดแล้วลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะ ถอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาดูรายละเอียดของโครงสร้างเดิมๆรอบคันคันนี้กัน ต้องบอกว่าตอนนี้ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ ยังไม่ได้ปรับสภาพ ทั้งตัวภายในเบาะนะ ห้องเครื่องยนต์ เพียงแค่ล้างทำความสะอาดเบื้องต้นเท่านั้นสำหรับ Toyota Camry คันนี้ปี สองพันสิบ นี่นะฮะ ด้านท้ายของเขาให้ดูด้านท้ายก่อนนะ โลโก้นะฮะ สองจุดสี่ จี นะฮะ มาพร้อมตัวเซ็นเซอร์นะ กะระยะให้ สี่ จุด นี่นะครับ สวยๆเลย ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ โลโก้ต่างๆอยู่ครบ เลขไมล์เดิมๆนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้น ทะเบียนนี้เลยนะฮะ กรอบป้ายทะเบียนยังไม่ได้ใส่ป้ายเพชรยนต์เลยนะฮะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ หรือว่าอยากได้รุ่นนี้เอาไปใช้งานตอนนี้นะฮะ เหมาะมากๆเลย ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะฮะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ จี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ปี สองพันสิบ รถหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะฮะ คันนี้ราคาป้ายแดงก็ล้านกว่าแน่นอนณตอนนั้นนะฮะ วันนี้ราคาหายไปเยอะนะฮะ เหลือเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สีบรอนซ์เงินสวยใสเลย นี่นะครับ ถอดแก๊สออกไปแล้วลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับผม เรามาดูรายละเอียดรอบคันกันก่อนนะครับ นี่ครับด้านหน้าของเขา ไฟเดิมๆ รถเดิมนะฮะ กระจังหน้าโครเมียม ไฟโปรเจคเตอร์ เซ็นเซอร์หน้ามีให้ด้วยอีกสองจุด นี่นะฮะ เซ็นเซอร์หน้ามีให้สองจุด นะมุมซ้ายและมุมขวานี่ครับสวยงามเดิมๆเลย นี่ครับ Toyota Camry นะครับปี สองพันสิบ นะฮะหายากแล้วก็ ลูกค้านะฮะหลายคน request เข้ามาเยอะมากเลยคุณต้นมี Toyota Camry ประมาณปี สองพันเก้า สองพันสิบ มีเข้ามาบ้างไหมนะฮะวันนี้วันที่สิบวันที่เก้าตุลาคมเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆมีเข้ามาแล้วนะฮะและที่สำคัญคันนี้นะครับเข้ามาวันแรกก็ติดจองไปเลยนะวันนี้ผมยังไม่ทำรีวิวเลยตอนที่ติดจองนะฮะวันนี้เข้ามา หลุดจองที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเคสหนึ่งไม่ผ่านนะฮะจัดเป็นไม่ผ่านก็ทำการยกเลิกแล้วก็คืนมัดจำให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เลยมาอัปเดตรีวิวหลุดจอง นะฮะถ้าใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับผมวันนี้หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะรีบจองนะฮะถ้าไม่จองถือว่าพลาดนะฮะ รุ่นนี้นะฮะ ไม่ได้หลุดจองบ่อยๆนะครับไม่ได้หลุดจองบ่อยๆนะฮะ เข้ามาตั้งแต่วันแรกนี่ยังไม่ทำรีวิวเลยผมทำรีวิวไม่ทันนะฮะ ก็ติดจองไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็มาอัปเดตนะฮะรถหลุดจองนะวันที่เก้าวันนี้หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Toyota Camry สองจุด สี่ จี ปี สองพันสิบ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะฮะสนใจรีบเลย จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับวันนี้หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าใครสนใจต้องรีบนะฮะ รายละเอียดด้านในไปดูด้านในกันดีกว่านะฮะด้านในจะเป็นอย่างไรบ้างสภาพเดิมๆก่อนปรับสภาพ นะก่อนปรับสภาพรถนะครับ รายละเอียดรถด้านในก็เดิมๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นเบาะหนังสีครีม นะฮะเบาะหนังสีครีมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าจะเห็นว่าตัวเบาะเนี่ยเรายังไม่ได้ปรับสภาพให้เลยนะฮะ เป็นเบาะเดิมๆ standard นะก็จะมีส่วนของการใช้งาน นะร่องรอยการใช้งานปกติเรายังไม่ได้ปรับสภาพให้เดี๋ยวเราหุ้มเบาะหนังให้ใหม่รับรอง สวยเชฟแน่นอนนะฮะ ตัวคอนโซลสวยนะฮะไม่มีรอยแตกนะฮะรถไม่มีจอดตากแดด นี่นะฮะคอนโซลเป็นสีเทาสลับกับสีเบจ ตัดด้วยลายไม้สว่างสว่างดูสว่างตาสวยใส นะฮะดูสว่างตาสวยใสเลย ย้ำนะฮะ Toyota Camry รุ่นนี้ค่อนข้างหายากเลยทีเดียวถ้าใครสนใจต้องรีบนะฮะคันนี้แจ้งตามตรงนะฮะเคยติดแก๊ส เอ็น จี วี แล้วถอดแล้วลงเล่มให้เรียบร้อย เลขไมล์คันนี้ไมล์เดิม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล นะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลตอนนี้นะฮะไม่ได้ติดแก๊สแล้วนะครับถอดแล้วลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะ สามสี่เก้า Toyota Camry สองจุด สี่ จี ปี สองพันสิบ นะฮะ ตอนนี้ใช้เบนซินล้วนๆนะครับใช้เบนซินล้วนนะครับ ดูนะฮะรถสวยนี่ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ยังสวยขนาดนี้ ถ้าปรับสภาพแล้วจะสวยขนาดไหนนะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมรีบเลยนะครับคันนี้ วันนี้วันที่เก้านะฮะหลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสนใจต้องรีบนิดหนึ่งนะครับ ย้ำนะฮะดูรีวิวนี้จบแล้วหรือยังไม่จบนะฮะ ถ้าสนใจคันนี้รีบติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก แบบด่วนๆนิดหนึ่งนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ เซลล์ที่ร้านค่อนข้างจะเยอะนะครับผมรถมีคันเดียวนะฮะ นี่ครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพภายในให้เลยนะฮะ ตัวเบาะยังไม่ได้ปรับให้นะฮะ สวยๆเลยคันนี้ก็มีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ แอร์หลังมีม่านไฟฟ้าด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ครับม่านไฟฟ้าแถบสีดำ นะเป็นม่านไฟฟ้า เบาะแถวที่สองนะฮะก็มีพนักพิงแขนให้ด้วยแล้วก็มีที่วางแก้ว นี่นะครับเดิมๆนะฮะ นี่ยังไม่ได้ขัดสีฉวีวรรณอะไรเลยนะครับเพียงแค่ล้าง และก็ทำความสะอาดเบื้องต้นนิดหน่อยเท่านั้นเองยังไม่ได้ปรับสภาพเลย นะฮะรถสวยจริงๆนะครับลูกค้า ใครสนใจต้องรีบนิดนึงนะฮะส่วนด้านข้างสองข้างก็เป็นม่านแบบแมนนวลแบบนี้สามารถดึงขึ้นมาได้ นะสำหรับม่านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ ม่านไฟฟ้าก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติคอนโซลเกียร์สวยนะฮะ มาพร้อมสีไม้สว่างตานะมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ที่วางแก้วต่างๆครบเลยนะเป็น soft touch กดขึ้นมาแบบนี้ นะที่จุดบุหรี่มีให้นะครับ ย้ำนะฮะราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น Toyota Camry นะฮะ Camry เข้าใหม่นะฮะ สองจุดสี่ จี เข้าใหม่ปี สองพันสิบ นะฮะเคยติดแก๊สถอดแล้วนะเป็นติด เอ็น จี วี นะฮะ ถอดแล้วเลขไมล์เดิมๆวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะรถปี สองพันสิบ นะฮะรถสวยคุณภาพเกรด เอ อีกคันหนึ่งเลย วันนี้วันที่เก้านะฮะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับรีวิวรถหลุดจองนะฮะใครสนใจต้องรีบเลยนะฮะ วันนี้นะครับใครสนใจต้องรีบเลยช้าไม่ทันนะคะ ช้าไม่ทันนะครับ แจ้งก่อนนะฮะวันนี้หลุดจองแล้วนะครับ นี่ฮะ คันนี้นี่ติดจองตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลย วันนี้ผมทำรีวิวไม่ทันนะฮะ นี่ฮะ ไฟ welcome light ขอบประตูมีให้ครบเลย นะฮะล้อแม็กเดิมๆนะฮะเป็นแม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วเดิมๆเลยนะฮะดิสเบรกหน้าและหลัง สวยเดิม นะฮะ กุญแจจะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นรีโมทแบบนี้นะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะฮะพื้นผิวเบาะแล้วก็พื้นผิวพวงมาลัยเราปรับสภาพให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว parking sensor กระจกพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะฮะกระจกขึ้นลงทั้งสี่บานเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะฮะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า สวยงามนะฮะ ค่อนข้างจะหายากสำหรับ Toyota Camry รุ่นนี้นะครับ มีเข้ามาไม่บ่อยนักนะฮะมาไวออกไวแน่นอนนะฮะ Toyota Camry พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ลายไม้สว่างสว่างสวยงาม เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ซี ดี ปกติทั่วไปนะฮะ ระบบ Air Auto แยกอิสระซ้ายและขวานะฮะ ลองมาสตาร์ทรถดูหน่อยนะดูหน้าปัดเรือนไมล์หน่อยวิ่งเท่าไหร่แล้ว นี่ฮะ โอเค นี่แหละฮะ เดิมๆนะฮะ เลขไมล์เดิมๆ รถใช้งานเดิมๆนะฮะ นี่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยสิบสาม กิโลเมตร รถปี สองพันสิบ นะฮะ แจ้งตามตรงเคยติดแก๊สนะฮะ เอ็น จี วี นะฮะ เคยติดแก๊ส เอ็น จี วี ถอดแล้วลงเล่มเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ไม่ได้ติดแล้วนะฮะ ถอดลงเล่มให้เรียบร้อย ใครสนใจรีบเลยนะฮะ ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ น่าใช้งานเป็นอย่างมากสำหรับคันนี้นะฮะ ภายในห้องผู้โดยสารกว้างขวางนั่งสบายนะฮะ พูดถึงความเป็น Toyota Camry แล้วคันนี้นะฮะ เครื่องเงียบมากเลย อันนี้เครื่องเงียบนะฮะ เครื่องสตาร์ทรถอยู่ นี่นะฮะ สตาร์ทรถอยู่แล้วเครื่องเงียบมาก ระบบแอร์ทำงานไม่สะดุดเลยนะฮะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ทั่วไปใช้งานได้ปกติเลย นี่ฮะ พวงมาลัยก็สามารถปรับ volume เพิ่ม volume ได้นะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ ใครสนใจต้องรีบนะฮะ วันนี้วันที่เก้านะครับ รถเพิ่งหลุดจองมานะครับ คือคันนี้มันมาก่อนหน้านี้ประมาณสองวันนะฮะ ผมยังไม่ทันทำรีวิว ก็มีลูกค้าจองแล้วนะ แล้วพอดีว่าลูกค้าเคสแรกเนี่ยเขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ วันนี้ก็เพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆหมาดๆเลยว่าได้นะฮะ หมาดๆเลย ถ้าใครสนใจรีบนิดนึงนะครับผม Toyota Camry สองจุดสี่ ได้ สองจุดสี่ ด้วยนะฮะ สองจุดสี่ จี นะครับ ปี สองพันสิบ นะฮะ ตอนนี้เป็นเบนซินล้วนแล้วนะฮะผม นี่ครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะฮะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย ก็เดิมๆกันไปนะฮะ เพียงแต่แจ้งว่าเคยติดตั้งแก๊ส เอ็น จี วี นะฮะ เคยติดตั้งแก๊ส เอ็น จี วี ตอนนี้ถอดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่มีและถอดแล้ว นี่ฮะ ตัวม่านไฟฟ้า มันม่านหลังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมกดเปิดปิดให้ดู นี่ฮะ ทำงานปกติเลย นี่ฮะ ม่านไฟฟ้านะฮะ รถสวยน่าใช้นะ ความเป็น Camry นี่คือมันน่าใช้นะฮะ ต่อให้จะเป็นปี สองพันเก้า สองพันแปด สองพันสิบ มันก็ยังคลาสสิกน่าใช้ แล้วก็ยังดูแลรักษาง่ายนะ อะไหล่เนี่ยมีทั่วไปเลยนะฮะ ทั่วประเทศ สามารถดูแลรักษาง่าย แล้วก็อะไหล่เนี่ยมันหาง่าย ความเป็นโตโยต้านะฮะ แล้วความเป็น Camry มันบ่งบอกถึงความหรูนะฮะ วิสัยทัศน์การขับขี่นี่ขับทางไกลๆสบายเลย เข้าโค้งเข้าโค้งสบายนะ สองจุดสี่ จี นะครับ นี่ฮะ ถ้าใครกลัวประหยัด อ่า อยากประหยัดน้ำมันหน่อยก็ไปติดตั้งแก๊สเพิ่มเติมได้นะฮะ แต่คันนี้เคยติดมาแต่ว่าถอดออกเรียบร้อยแล้ว เป็น เอ็น จี วี นะฮะ เป็น เอ็น จี วี นะครับ สวยนะฮะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะฮะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจคันนี้รีบนิดนึงนะฮะ สนใจรีบนิดนึงนะครับผม รถมาไวไปไว เพิ่งหลุดจองวันนี้วันที่เก้านะฮะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วหรือยังดูไม่จบ สนใจรีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ Toyota Camry คันนี้สวยนะฮะ ก็ขนาดยังไม่ปรับสภาพนะฮะ ยังสวยขนาดนี้ ถ้าปรับสภาพแล้วจะสวยขนาดไหนนะฮะ นี่ฮะ สนใจรีบเลย นี่ฮะ สนใจรีบเลยนะครับ คอนโซลด้านในนะฮะ บริเวณพื้นผิวพวงมาลัยแล้วก็ตัวเบาะนะ เราจะมีการปรับสภาพนะฮะ ทำความสะอาดแล้วก็ดูความเรียบร้อยให้ใหม่นะครับ นี่ครับ สวยๆเลย แผงประตูต่างๆนะฮะ ตอนนี้รถยังไม่ได้ชงนะฮะ ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลย เพียงแค่ล้างบริเวณผิวด้านนอกเท่านั้นเองนะ เพื่อทำการรีวิวแล้วก็ถ่ายรูปเบื้องต้นนะฮะ ส่วนรายละเอียดลึกๆยังไม่ทำอะไรเลยนะฮะ ตัวนี้ ตัวเบาะถ้าปรับสภาพแล้วฟอกทำความสะอาดใหม่แล้วกิ๊บแน่นอนนะฮะ สวยงามแน่นอน ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Toyota Camry สองจุดสี่ จี นะฮะ ปี สองพันสิบ นะฮะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน วันนี้หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะ นี่ครับ ทะเบียนนี้เลยนะฮะ สนใจรีบเลยนะครับ สนใจรีบเลยนะ วันนี้วันที่เก้านะฮะ วันเสาร์ วันเสาร์ที่ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องกันนะฮะ เดิมๆก่อนปรับสภาพนะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันแบบชัดๆเลยนะฮะ ว่าติดตั้งแก๊สมา เอ็น จี วี มาเนี่ย และถอดไปแล้วนะฮะ เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เครื่องมีสะดุดมีอะไรหรือเปล่า ไปฟังเสียงเครื่องยนต์แบบชัดๆกันเลย ตามมาครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องกันนะฮะตอนนี้ผมก็สตาร์ทเครื่องอยู่ นะประทานโทษคันนี้นะฮะเคยติดตั้ง ซี เอ็น จี มาแล้วนะฮะถอดแก๊สลงเล่มให้เรียบร้อยนะฟังเสียงเครื่องยนต์กันแบบชัดๆเลยไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนี่ฮะ ตัวเครื่อง วี วี ที ไอ สิบหก วี นะฮะผม หัวน็อตเดิมๆเครื่องไม่มีการผ่าน้ำมันไม่มีการเยิ้มนะฮะเครื่องสะอาดเครื่องยนต์ทำงานปกติไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะฮะถอดแก๊สไปแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติไมล์เดิมไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Toyota Camry สองจุดสี่ จี นะฮะโครงสร้างเดิมรถไม่มีชนไม่มีน้ำท่วม นะฮะแจ้งรายละเอียดตามตรงเดิมๆเลยถ้าใครสนใจต้องรีบนะฮะเพิ่งหลุดจองมานะฮะคันนี้ติดจองไปตั้งแต่วันแรก นะที่เข้ามาเลยนะครับ นี่ฮะ ติดจองไปตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยวันนี้หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันที่เก้าตุลาคมนะฮะ แบตเตอรี่ปีใหม่นะฮะปีหกสามนะฮะแบตเตอรี่เพิ่งปีที่แล้วนี่เองนะฮะ นี่ครับรายละเอียดตัว ซี เอ็น จี ที่เคยติดตั้งมาถอดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาละครับนะเครื่องไม่มีสะดุดเลยเดินเรียบเดินนิ่งเลย นี่นะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์กันแบบชัดๆเลยนะฮะตอนนี้เป็นเบนซินล้วนแล้ว นะครับเบนซินล้วนๆฝากระโปรงเดิมโรงงาน แผ่นกันความร้อนอยู่ครบสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะ ตัวสติกเกอร์ระบบปรับอากาศอยู่ครบเลยนะฮะ นี่ฮะสติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับ ตัวโช้คค้ำยันก็ใช้งานได้ปกติเลย นะหม้อพักหม้อหล่อต่างๆก็สมบูรณ์ระบบเบรก เอ บี เอส ต่างๆอยู่ครบ นะฮะไม่ต้องกังวลเลยนะครับคันนี้ ใช้งานยาวๆนะฮะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับเคยติด ซี เอ็น จี ถอดเรียบร้อยลงเล่มให้เรียบร้อย รถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพ Toyota Camry สองจุดสี่ จี ปี สองพันสิบ สีบรอนซ์เงินนะฮะใครสวยอ่าใครชอบคันนี้นะฮะสวยๆแบบนี้ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะ วันนี้หลุดจองแล้วถ้าสนใจรีบเลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะขั้นตอนการจองนะฮะโทรมาที่เบอร์หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้นะฮะผมจะส่งเลขบัญชีบริษัทให้แล้วก็แจ้งสลิปการจองมานะครับและรบกวนลูกค้าเตรียมเอกสารไว้ให้พร้อมนะฮะจัดไฟแนนซ์กรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลยหรือที่ทำงานเลยทีเดียว นะฮะสามารถอนุมัติรับรถภายในสามวันได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Camry คันนี้นะฮะเข้าใหม่นะครับผมหลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ยังว่างอยู่ถ้าใครสนใจ ให้รีบโอนจองล็อกรถไว้นะฮะเพียง ห้าพัน บาทและเตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ รถใหม่วันนี้นะฮะ รีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับ Toyota Camry รุ่นหายากเลย สองจุดสี่ จี ปี สองพันสิบ นะฮะสีบรอนซ์เงินสวยใส นะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับ ใครสนใจรีบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครนะฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สนใจคันนี้รีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะครับ Camry หลุดจองนะฮะวันที่ เก้า ตุลาคม สองจุดสี่ จี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ม้านะครับผม ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน สวัสดีครับ